ครับ สวัสดีครับ <laughs> ลงดินเสร็จเสร็จแล้วครับหกสิบกว่าเที่ยว มาปั้นทางครับ ปั้นทาง ทางยุบ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงดินฝั่งโน้นครับโน่นฮะ ตรงหลังลงรถเกี่ยวครับ นี่ลงตรงโน้น อ่ะเดี๋ยวพาไปเดินไปดู ลอกหน้าดินก่อน คือดินแถวนี้มันที่ผมเคยบอกครับ ดินมันชุ่มน้ำเราจะต้องปั้นปั้นคันขึ้นมาหน่อย แต่ว่าแปลงนี้ก็ถือว่า ตั้งแต่ลอกหน้าดินมาแปลงนี้ก็คือเป็นแปลงที่แห้งที่สุดเลย ไม่ต้องยกทางเลยปกติก็จะต้องเอารถไถไถ ไถแล้วก็ยกขึ้นมาครับ เนี่ยเดินไปดูพาไปดูที่ตักว่าจะทันหรือเปล่า สิบล้อกำลังตักเลย เย็นครับ เอาดินไปลงมาแล้วครับ เมื่อวานลงไปแปดแล้วก็วันนี้ลงไปอีกอ่าลงไปอีกเจ้าที่ถมลงน้ำห้าสิบเจ็ดก็วันนี้รับดินไปแล้ว ผมรับดินไปแล้วประมาณ ประมาณประมาณหกประมาณหกสิบห้าเที่ยว รวมตอนเช้าตอนเช้าลงสองแปลงครับดูดูไกลๆเนอะเดี๋ยวพาไปดูลอกลอกลึกไหมตักออกมาหนึ่งคันแล้วครับยูโรทูออกมาแล้ว อันนี้จะเราจะไปลงแปลง แปลงสี่ไร่นะครับสี่ไร่อ่าเฮ้ยใช่ใช่ใช่สี่ไร่จับจับเลยต้องสลับรอยไปเรื่อยครับ วิ่งสลับรอยให้ทั่วๆไปครับ ผมจะขุดไปเข้าดินแข็งมากเลย คือเราจะขุดแค่ครึ่งแค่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 ครึ่งก้อนมันขุดไม่เข้า มันกระโดดมันกี่ปาดมันกระโดดหน้ามันฟางเราจะไปลงแปลงสี่ไร่ที่ถมลงซีแลกครับ เพราะว่าก็ที่ตกลงเขาไว้ก็ด้านข้างก็จะลงเป็นหน้าดินฮะจะเอาหน้าดินนี้ไป ไปลงไว้ จะได้ไม่ต้องตีหน้าดินจากยุจาอ่าเดี๋ยวผมพามาดูลอกว่าเขาลอกกันยังไง เหมือนแถวภาคอีสานไหม อันนี้มันก็อยู่ที่ฝีมือคนลอกนะครับ อ่า ว่าใครจะลอกได้เจ๋งกว่ากัน แถวนี้ถ้าเกิดลอกไม่ดีต่อไปไม่ได้ลอกนะครับ เสียแล้วเสียเลยนะครับ เพราะว่าเวลาลอกเสร็จเขาก็ต้องเอากระดานมาลูบอีก รถไถนากระดานลูบอีก ต้องเรียบจริงๆ ไม่เรียบลอกไม่ได้นะครับเนี่ยเสียงเครื่องเงียบปิดเลย สามหนึ่งสาม เนี่ยเสวนากันอยู่ครับ ดู พามาดูว่าลอกลึกไหม ท่อสแตนเลสด้วย คือถ้าเกิดเราไม่ลอกเนี่ย ที่ของนาไม่ลอกเพราะว่า นาดานาเนี่ยแปลงเนี่ยมันสูงกว่านาแปลงด้านข้างเขาบอกเติมน้ำไม่ไหวครับ เติมน้ำไม่ไหวครับน้ำเติมไป เติมวันนี้พรุ่งนี้แห้งเติมวันนี้พรุ่งนี้แห้งครับเขาก็เลยต้องต้องลอกครับเพราะข้างๆเขาลอกลงไป ต่ำกว่ากันเป็นศอกครับนู่นฮะแปลงข้างๆนู่นฮะเขาลอกต่ำกว่า คือน้ำมันหายหมดครับเนี่ยน้ำมันหายหมดก็เลยต้องลอก เอออันนี้กินขอบไม่ตรง เนี่ยสำคัญนะฮะเนี่ยรายละเอียดครับเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยต้องเดินแมคโครมาเก็บอีก สำคัญครับเวลาเพื่อนๆพี่เวลาจะลอกร่องน้ำก็พยายามเดินตัดขอบก่อนครับตัดขอบก่อนตัดขอบออกมาเมื่อกี้นึงเลย เนี่ย มันต้องตัดขอบเมื่อกี้นึงก่อน ยาวไปก่อน แล้วเราค่อยช้อนขึ้น อ่านี่ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆพี่ดู เนี่ยดู สามหนึ่งสาม คือคือ ในการลอก ถ้าเกิดจะลอกให้เสมอนะฮะผมจะแนะนำว่าให้ดึงให้ ให้ดึงยืนรถให้ห่างกว่านี้ครับอย่างเงี้ยถือว่า มันจะขุดแล้วเมื่อกี้มันจะกินครับ ให้เอื้อมไปไกลหน่อยค่อนข้างเกือบสุดบูมแล้วแล้วกระชากเข้ามา กระชากเข้ามาแล้วก็ช้อนขึ้นถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันจะเห็นไหมมันใกล้ตัวแล้วเราจะอดกินลึกไม่ได้เห็นไหมฮะเนี่ยจะกินลึก มันทำให้เป็นขยุกขยุกขยุกครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ฝีมือใช้ได้ลอก เนี่ยฟันต้องสั้นๆครับฟันสั้นจะดีครับ ลอกหน้าดินต้องใช้ฟันสั้นครับฟันยาวไม่ได้ครับดินรอดหมด เนี่ย อ่าตรงนี้ก็ประมาณน่าจะยี่สิบยี่สิบเซน ยี่สิบเซน นะ ประมาณเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ นี่ลอกสิบห้าไร่นี่ก็ หยิบเงินครึ่งล้านแล้วนะครับ <laughs> สี่แสนกว่าอยู่แล้ว ถ้าเกิดสิบห้าไร่ก็ยี่สิบห้าไร่ก็ลอกยังกินยัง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 หยิบเงินล้านเลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ นี่ครับลอกเก็บหน้าไปก่อนฮะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างนี้มันไม่ต้องทำทางครับสบายครับอย่างนี้ ลอกง่ายครับ ลอกง่าย แต่ถ้าเกิดในดูในสายตาเนี่ยรู้สึกว่า จะนูนกลางนิดๆ ก็ต้องมีบ้างครับเดี๋ยวก็ดานรูปเอาถ้าเกิดอย่างนี้ถือว่าโอเคครับ มาลอกหน้าดินต้องลงมาดูบ่อยๆครับพี่ๆเพื่อนถ้าเกิดได้ได้ลอกต้องลงมาดูบ่อยๆ ต้องลงดูบ่อยๆ เนี่ย เนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็ตรงนี้ยี่สิบเซนเลย เนี่ย เนี่ยก็ต้องลอกให้หมดเส้าครับเห็นไหมยี่สิบเซนได้อยู่แล้ว ได้ไหม ดูดิ <laughs> ดูไหมโอ้โหคืบฝานะครับ ดูนะครับ นี่ฮะ คืบฝานะครับ นี่ฮะ <laughs> ขนาดเนี้ยความลึกก็ยี่สิบห้าเซนได้ ตรงนี้จะนูนหน่อยฮะตรงนี้จะนูนหน่อยแนวนี้จะนูน เนี่ยลอก งานหมูหมูครับลองนี้ตักเร็วมากครับคันนี้ตักเร็วมากวันนี้น่าจะฟัน น่าจะวันนี้น่าจะฟันไปประมาณ แปดสิบเที่ยวแล้วล่ะตอนเนี้ย แปดสิบเที่ยวแล้วตักเร็วมากครับ ก็เมื่อเช้าตักไปเยอะครับอันนี้ตักเยอะหน่อยเที่ยวนี้ไปตักไปโรงงานของเสียวิทยาเอง อย่างที่ผมบอกครับเวลาเก็บงานเนี่ยฮะ เก็บงานเนี่ยพี่ๆเพื่อนต้องเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ เก็บชายนี้ก่อนเอาเมื่อกี้เก็บชายหน้าเมื่อกี้ดึงถอยหลังยาวไปก่อนแล้วโยนดินเข้ามาแล้วทีนี้พี่ๆเพื่อนจะขูดยังไงก็สบายแล้วไม่งั้นมันจะเข้าเข้าออกนี่ครับ นี่ฮะก็อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากผม แล้วก็เวลาลากเวลานอนเวลา เวลาเก็บดินน่ะพยายามถ้าเกิดหน้าดินเงี้ยพยายามนอนมุ้งกีนอนมุ้งกีหน่อย นะฮะแล้วมันจะไม่เป็นลูกดินขึ้นไปอย่างนี้ครับถ้าเกิดเราหงายมุ้งกีมันจะเป็นลูกดินกระโดดขึ้นมานะฮะมันก็จะมีวิธีการวิธีมันครับ ก็ค่อยๆทำไปอ่ะเดี๋ยวก็ชินครับ อ่าดูได้หลายท่านอันนี้ผมก็มาวิจารณ์เฉยๆเนี่ยมาลอกมามาดูแปลงนอกหน้าดินเงินล้านครับ สิบห้าไร่นี่ก็หยิบ ครึ่งล้านกว่าแล้วครับ อ่ะโอเคนะครับพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้พามาดูแคท <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ